สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปสอนการเล่น อาสเคียนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมจะอธิบายเกี่ยวกับ skill ต่างๆ และก็ passive ของมันครับว่ามันต้องเล่นยังไงและมันทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับอาสเคียนะครับ ขอเริ่มที่ passive ครับ passive แรกนะครับที่ชื่อว่าวิญญาณนักสู้นะครับ เมื่อมี MP 100 หน่วยขึ้นไปนะครับ จะใช้ MP ทั้งหมดนะครับ นั่นแปลว่าสมมติถ้าเรามี 120 ก็ใช้ 120 ถ้าเรามี 200 ก็ใช้ 200 หมดเลยนะครับ เพื่อปรับเข้าสู่สถานะวิญญาณนักสู้ วิญญาณนักสู้นี้ได้อะไรบ้างนะครับ ได้ฟื้นฟูนะครับ HP 1.5% ทุกครั้ง ลดความเสียหายนะครับ เป็นเวลา 1 วิ นั่นแปลว่ามันจะมีลดความเสียหาย 90% นะครับ โดยที่ cooldown มันเนี่ยจะอยู่ที่ 5 วิ นั่นแปลว่าเราจะต้องเตรียมนะครับ MP พร้อม 100 หน่วยใน cooldown 5 วินี้ เราจะเป็นอมตะประมาณ 1 วิโดยประมาณนะ นั่นแปลว่าจะมีช่วงเวลาแค่ 4 วิเท่านั้นนะครับ ที่จะสะสม MP ให้พร้อมสำหรับในรอบต่อไป ยังไม่หมดนะครับพลังแข็งแกร่งครับ เมื่อป้องกันหน้าสำเร็จจำคำนี้ไว้นะครับ เมื่อป้องกันหน้าสำเร็จจะเพิ่มความเสียหายทักษะนะครับ 30% เป็นเวลาอีก 2 วิด้วยกัน นั่นแปลว่าเมื่ออยู่ในสถานะที่ไม่สามารถขยับตัวได้อีกนะ เช่นล้มลง หรือว่า สลบแบบเนี้ย มันจะลดความเสียหายจากน้ำมันภัยลงอีก 30% เป็นเวลาอีก 2 วินะครับ นั่นแปลว่า key หลักของอาร์เชียนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้คือมี MP 100 หน่วยทุกครั้งใน cooldown 5 วิ ต่อมาก็คือ จะต้องป้องกันหน้าบ่อยๆ เพื่อความเสียหายของ skill ถัดไป ต่อมานะครับ เมื่อมันล้มหรือขยับตัวไม่ได้ มันก็จะลดความเสียหายทันทีอีก 30% อีกทั้งทุกครั้งที่ใช้ทักษะอะไรก็ตามนะครับ จะลด cooldown ของ skill หลบหลีกก้าวย่างดุจแสงเป็นเวลา 0.5 วิ นี่คือ key หลักของอาร์เคียทั้งหมด ถ้าอยากเล่นเก่งพวกคุณจะต้องจำเรื่องที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ให้ได้ MP พร้อมนะครับใช้ป้องกันหน้าบ่อยๆ ต่อมาคือใช้ skill บ่อยๆนะครับ อย่าไปกลัวล้มครับ เพราะเรามีลดความเสียหาย 30% นะครับ ดีมากๆ ขอเริ่มด้วย skill แรกครับ skill ครอบงำนะครับ skill นี้จะเป็นหนึ่งในค่าความเสียหายของอาสเคียนะครับ เป็น skill ถ่ายทอด ของมิสติกมานะครับ ที่มันดีเพราะว่ามันไม่โดนจับครับ แนะนำครับเอา skill นี้ดีมากๆเลย ต่อมาครับโถมหมักนะครับ โดยที่ skill เนี้ยมันจะเป็นการฟื้นฟูนะครับ MP ถึง 20 หน่วยด้วยกันเมื่อใช้นะ มันจะต่อย 2 ครั้งครับ 2 ครั้งนี้นะครับ มันสามารถฟื้นฟูได้แค่ 20 เท่านั้น ใช้ skill 1 ครั้งเพิ่ม 20 มันสามารถใช้ได้ 2 ครั้งมันเพิ่ม 40 นะครับ แถมมีป้องกันด้านหน้าด้วย นี่คือหนึ่งใน key หลักทำให้ skill passive มันเก่งครับ ต่อมาครับ skill ดับชีพจรครับ skill นี้จะเป็นหนึ่งใน key หลักในการ cancel skill และก็เคลื่อนที่นะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นทักษะที่สามารถใช้ได้ทันที คือมัน cancel skill อื่นได้ครับ ผมแนะนำนะครับ skill นี้ให้เอาเป็น super armor แทนป้องกันด้านหน้านะครับ เพราะว่ามันล้มบ่อยแล้วก็ มันไม่ค่อยมีผลSA ด้านหลังด้วย ผมแนะนำนะใช้ SA แทนซูเปอร์เอ้ยแทนป้องกันด้านหน้านะครับ ต่อมาครับสกิลเสือคำรามนะครับ อันนี้เราจะถูกทดแทนนะครับด้วยสกิลที่ถูก nerf ก่อนหน้านี้นะครับที่ชื่อว่าลูกเตะ เฮอริเคนนะครับ เนื่องจากลูกเตะเฮอริเคนเนี่ยมันไม่สามารถป้องกันจับได้อีกแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าไม่ต้องเอามาใช้แล้วก็ได้นะครับ แต่เราก็จะไปใช้สกิลที่มีป้องกันหน้าแทน เช่นเสือคำรามแบบนี้ เพราะสกิลมันเร็วนะและอีกทั้งมีป้องกันด้านหน้า มันสามารถ combo กับ passive ได้ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมผมเอาสกิลนี้นะครับมาแทนลูกเตะเฮอริเคนนะครับ มันจะมีอยู่ใน combo ซึ่งบอกตามตรงว่าโกงมากๆนะครับ อีกทั้งจะทำให้ตัวอาสเคียเนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้นด้วย ต่อมาครับสกิลหมัดเสยคางนะครับ เป็นหนึ่งในสกิลที่มีความสามารถกันจับครับระหว่างกระโดดดีมากๆ ควรจะนำมาใช้ในงานนะครับ ต่อมาครับสกิลหมาป่าคลั่งนะครับ มีผลนะครับป้องกันด้านหน้าด้วยนะครับอีกนี่แหละคือหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้อาสเคียเก่งนะครับโจมตีเร็วดีเคลื่อนที่ดีนะครับ แม้จะถูก nerf แล้วก็ตาม เดี๋ยวมันจะมีการ combo นะครับ เพื่อให้เคลื่อนที่เร็วกว่าเมื่อก่อน ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า combo นั้นเป็นยังไงนะ ต่อมาครับสกิลจับนะครับ แข็งแกร่งพันธนาการนะครับ เป็นสกิลจับนะครับ มีความสามารถคงกระพันคืออมตะนะครับ เมื่อจับสำเร็จนะ ถือว่าดีมากๆเลย สำหรับธาตุที่ผมแนะนำนะครับ ผมก็แนะนำเป็นธาตุอาร์เซิร์ชรับลีฟนะครับอาฮิปไม่ต้องนะครับ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แนะนำว่า3ธาตุนี้ส่วนตัวเชียร์อาร์กับเซิร์ชนะครับทำให้มันอยู่ได้นานขึ้นนะครับโจมตีเป้าหมายได้เยอะขึ้นผมแนะนำอาร์กับเซิร์ชนะครับ ต่อไปจะเป็น trick เล็กน้อยนะครับ ทีนี้ให้มาดูที่ผู้นำผมนะครับ การติดตั้งอัญมณีนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยให้ติดตั้งอัญมณีเนี่ยที่เพิ่ม MP นะครับ Max MP เยอะๆ อีกทั้งเราจะไป ใช้หินตอกตานะครับ ความทรงจำฟื้นฟู รี MP ทีเนี้ยมันควรใช้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีในช่วงของตอกตา รี MP นะครับพร้อมกับ Max MP แนะนำนะครับว่าให้หาสีชมพูขึ้นมาที่มี Max MP นะครับถึงจะเป็นกลหนนะครับ ให้มาที่ผู้ดำครับ จากนั้นนะครับตอกตาเวทครับ จากนั้นมาเลือกหัวข้อหินอัญมณีครับ เราสามารถเปลี่ยน orb ได้นะครับ เป็น orb MP แนะนำว่าทำ MP เยอะๆนะครับ อีกทั้งเรายังสามารถเพิ่ม MP นะครับได้จากม้าครับ ม้านะครับเราสามารถสร้างม้า tier 8ที่มี orb นะครับ เป็นผลนะครับสื่อใจฟื้นฟู MP อีก 40 นะครับหน่วยขึ้นมาได้ ทำให้เราเนี่ยนะครับมี Max MP สูงขึ้นมากๆนะครับ เช่นตัวละครผมเนี่ยมี Max MP อยู่ที่ 246 หน่วยนะครับ ต่อมาครับเรื่องหินตอกตามความทรงจำนะครับ อาสเคียต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันใช้ Max MP กับ Re MP นะครับ ของหินตอกตาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ซึ่งผมบอก trick ไปแล้วว่าควรทำอะไรบ้างเพื่อเพิ่ม Max MP ได้ ต่อไปนี้นะครับ สิ่งที่อาสเคียทำคือ Max MP ควรจะอยู่ที่ 240 Re MP อยู่ที่ 35% สำหรับสาย PVP นะ PVE มีอะไรบ้างครับ เหมือนเดิมครับฟื้นฟู HP ทั้งหมดนะครับทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นจากการโจมตี จากการใช้ยาเรื่องมาทั้งหมดเลยเพิ่มการโจมตี monster เพิ่มเติมพลังป้องกัน monster เพิ่มเติมสำหรับสาย PVE นะครับ PVP นะครับ ความเสียหายคงที่ เผาไหม้ แล้วก็เพิ่มความเสียหายแก่นักผจญภัย และ ฟื้นฟู MP จะต้อง 35% ขึ้นไปนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านขวามือครับกฎการคำนวณ MP นะครับ ก็จะมีเป็นตัวสีขาวกับตัวสีเหลืองนะ ตัวสีขาวคืออาชีพทั่วไป แต่แอสเคียให้ดูตัวสีเหลืองไว้ครับ ก็คือจะต้องมี Max MP 240 และ Re MP 35% ผมแนะนำทำมา tier 8 สาย MP และก็ทำหินอัญมณีชมพูเป็น Off MP นะครับ เพื่อการประหยัดงบ แต่ถ้าใครมีโกลาหลก็ทำเป็นโกลาหล Off MP ได้เลย ทีนี้ ความสำคัญของการทำแบบนี้มันคือยังไงนะครับ อย่างผมบอกไปคือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ย มันควรจะ concept เดียวกันคือ มี MP พร้อม มีป้องกันด้านหน้า และตัวมันจะเก่งนะครับ อาสเคียนะครับ คือหนึ่งในตัวแปรนะครับที่มีนะครับสถานะป้องกันเยอะมากๆ มันถึกมากๆ มันเป็นตัวที่สามารถเล่น auto ได้นะครับ ทีนี้ในการเล่น auto เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามัน ต้องกดใช้ skill อะไรบ้าง คือล็อก skill ไว้เลยนะครับ จะมีอยู่3 skill คือ skill แรกนะครับ แบบนี้ เตะคำราม skill จับ แค่นี้ครับ3 skill นี้ ทีนี้เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ Re MP นะครับ Max MP พร้อม อย่างตัวละครผมตัวเนี้ย Max MP อยู่ที่ 246 นะครับ และ Re MP ของผมอยู่ที่ 47 นะครับ ที่จริงเหลือแค่ 35 ก็พอ 35 นะครับ เปอร์เซ็นต์ของ 240 ขึ้นไป มันคือ 80 หน่วย เอ๊ะยังมันได้แค่ 80 เองนี่ แต่ passive มันต้องการ 100 ใช่ไหม อีก 20 หน่วยหาจากไหน หาจาก skill ถมหมัดครับ เป็น skill เดียวที่สามารถฟื้นฟู MP ได้ เอา 80 บวก 20 กลายเป็น 100 นั่นแปลว่าเราสามารถฟื้นฟู MP ทันรอบแน่นอนนะครับสำหรับการทำ passive นะครับให้ติดต่อตลอดเวลานะครับใน cooldown 5 วิ มาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ ผมจะกด auto นะครับ ให้ดูสถานะของผมไว้ครับ นี่ครับ มีป้องกันด้านหน้า ลดความเสียหาย นะครับ มีป้องกันด้านหน้าลดความเสียหาย ลดความเสียหาย มีป้องกันด้านหน้า นะครับ ดูครับ นี่คือความโกงนะครับของอาสเคียครับ เพื่อจะเห็นได้ว่าผมยังไม่กดเสือคำรามกระจับเลย ให้สามารถใช้จับได้หลังจากที่เราใช้สถานะลดความเสียหายไปแล้วนะครับ ให้กดใช้แบบนี้ มันจะเป็นคงกระพันครับ แล้วก็จะต่อด้วยป้องกันด้านหน้าลดความเสียหาย เสือคำรามครับ ใช้ไปเลยครับ มีโอกาสใช้เมื่อไหร่หรือศัตรูเหลือตัวต่อตัวเนี่ยหาโอกาสใช้ดีครับมันจะสามารถป้องกันด้านหน้าได้ เกมเพื่อนรู้ป้องกันด้านหน้าสำเร็จเพิ่มความเสียหายอีก 30% นะครับนี่คือความโกงของอาสเคียที่ผมจะอธิบายครับมันสามารถ auto ได้และสู้กับมันลำบากมากครับ ดูสถานะนะครับแล้วความเสียหายเป็นป้องกันหน้ามีจับเป็นอมตะแล้วความเสียหายป้องกันด้านหน้าแล้วความเสียหายครับ ป้องกันด้านหน้า แบบนี้นะครับ ที่ผมเลือกเสือคำรามมาเพราะว่าแอนิเมชันมัน cooldown น้อยครับมันมีโอกาสป้องกันด้านหน้าสำเร็จมากๆนะครับจับครับอมตะป้องกันด้านหน้าแบบนี้นี่ความโกงของอาสเคียครับ ต่อมาครับเรื่องการสอน combo แล้วนะครับ combo แรกนะครับจะเป็น combo movement หรือการเคลื่อนที่นะครับเหมือนเดิมครับ1 2 3 4 5 6 7 8ที่มุมขวาล่างผมนะครับ ทีนี้เวลากดมันกดไงนะครับด้านข้างกดเรียงเลยนะครับแต่ผมจะขออธิบายทีละ skill ก่อนนะครับ skill ที่3เนี่ยคือการกระโดดถอยหลังแบบนี้ แล้วมันจะเคลื่อนที่ดีได้ไงนะครับต้องบอกว่ามันจะ chain combo กับ skill ที่2นะครับคือ ถ้าเรากด combo นะครับกดหมายเลข2ไว้ก่อนนะครับโดยที่การออกหมัดที่2เนี่ยให้เรากดหมายเลข3เลยมันจะโจมตีไปด้านหน้าแบบนี้ครับ นี่ไหม ไม่โดดถอยหลังครับ อย่างแรกนะครับต่อมาครับ skill หมายเลข4นะครับ skill ถ่ายทอดนะครับอย่ากดค้างครับกดครั้งเดียวแบบนี้ มันจะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าครับแต่ถ้ากดค้างจะเป็นแบบนี้ มันจะช้านะครับและกดค้างครับกดครั้งเดียวครับ แล้วกดเคลื่อนที่ไปตามมุมต่างๆที่เราเคลื่อนที่นะครับ มันจะเคลื่อนที่ไวมากๆเลย ต่อมานะครับการ chain combo อีกอันหนึ่งนะครับ skill หมายเลข6ครับเสือคำราม skill นี้ มันสามารถ combo กับ skill รูปหมาป่าได้ทันทีนะครับจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมว่าเราจะต้องไม่ไล่ skill หมาป่ามันถึงจะไวนะครับ ซึ่งเวลา chain combo มันก็จะเร็วมากเช่นแบบนี้ แบบนี้เลย ถ้าเราไม่ chain combo กันเนี่ยเวลาเราเล่น skill หมาป่าเนี่ยมันจะนานนะครับ skill หมายเลข8เป็นแบบนี้ มันจะยืนไล่ครับ ทีนี้สูตรสำเร็จในการเล่น combo นะครับเพื่อให้เคลื่อนที่เร็วเท่าเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเรียงเลยนะครับ1 2 3 4 5หลบ แล้วก็ skill หมายเลข6นะครับแล้วก็8แล้วก็หลบ มาดูกันครับเริ่มครับ1ครับ2ครับ3 4 5หลบ6แล้วก็8แล้วก็หลบ1 2 3 4 5หลบ6แล้วก็8หลบอยู่1 2 3 4 5 หลบ 6 แล้วก็ 8 แล้วก็หลบ 1 2 3 4 5 หลบ 6 8 แล้วก็หลบ 1 2 3 4 5 หลบ 6 แล้วก็ 8 แล้วก็หลบ 1 2 3 4 5 หลบ 6 แล้วก็ 8 หลบ 1 2 แบบนี้ไปเรื่อยครับ ค่อนข้างเล่นง่ายครับอาสเคียจะเห็นได้ว่า loop มันแทบจะไม่มีวันหมดเลยนะครับ ถ้ามันจะหมดได้ก็ต่อเมื่อเรากดหลบนะครับ เยอะไปแบบหมดสต็อกเลยแบบไม่เหลือให้เรากดนะครับ ทีนี้ลองไปฝึกกันดูนะครับ ต่อมาครับ การเล่น combo แล้วนะครับ combo ที่1นะครับจะเป็น Arena 11 กับ Mass PP แล้ว ให้จำระยะที่ผมยืนอยู่กับศัตรูไว้นะครับ โดยที่มันเนี่ยจะเป็นระยะทำการของอาชีพอาสเคียนะครับ เราใช้หมายเลขหนึ่งเนี่ยเพื่อเข้าระยะทำการแบบนี้ เช่น เข้าไป แค่นี้พอ อย่าเข้าใกล้ศัตรูมากครับ เดี๋ยวศัตรู CC ใส่เราได้ ซึ่งใน mass PP หรือ PP 1เนี่ย ถ้าเล่นข้างนอกแมสเนี่ยเราสามารถกดค้างได้ เพราะเรารี MP ได้เยอะใช่ไหมจากหินตอกตาความทรงจำแต่ถ้าเป็น11เนี่ยหรือประชันทั่วไปเนี่ยกดครั้งเดียวพอนะครับ แค่นี้พอ อย่ากดค้างมันกิน MP นะครับ ทีนี้เวลา combo เนี่ย combo ที่1มาดูกันครับ skill หมายเลข2ครับศัตรูต้องติดช็อตเท่านั้น ย้ำเลยนะครับว่าติดช็อตเท่านั้นจะเป็นแบบนี้ ดู จากนั้นเราใช้หมาป่าครับ มันจะไม่มี delay นะครับในการไล่แบบนี้ เห็นไหมศัตรูจะกระเด็นและล้มทันที ซึ่งพอลงมาเนี่ยเราใช้ combo ครับ คือ skill หมายเลข 6 และ 3 combo กันเป็นแบบนี้ 6 3 แล้วจับ หมายเลข 4ทำ damage แล้วกดหมายเลข 1 วนต่อได้เลยทันทีนะครับ เป็นแบบนี้ 1 ออกมา 2 8 นะครับ เมื่อศัตรูล้มกดหมายเลข 3 กับ 6 ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดู combo ใหม่นะครับ skill หมาย1ครับ เข้าสู่ระยะทำการเป็นแบบนี้ 1 2ปุ๊บล้ม จับ หมายเลข 4หนีออกมากด 2หมาป่านะครับ กด 6 นะครับ อันนี้ กด 3 กดจับ แล้วหมายเลข 4 ต่อ นี่คือการเล่นของอาสเคียนะครับ ต่อมาครับ combo ที่2แล้วนะครับ ยังเป็น Arena 11 กับ Mass PP ได้อยู่นะครับ จะเป็นการทำ SA นานขึ้นนะครับจำไว้ว่า skill หมายเลข1เนี่ยแค่เล่นทิ้งระยะเท่านั้น แค่ทิ้งระยะเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน ถ้ามันล้มนะครับ มันมีผลลดความเสียหาย 30% อยู่แล้ว อย่าไปกลัวล้มเด็ดขาด โอเค มาดูกันครับ skill แรกนะครับ 11 จะไม่มี SA ใช่ไหมแต่ skill หมายเลข2 skill นี้ กับหมายเลข4อันนี้มันมี SA นะครับทีนี้มันจะเกิดการ chain combo แบบนี้นะครับมาดูกัน หมายเลข1เข้าระยะทำการกดหมายเลข2ดูช็อตถ้ามันไม่ช็อตกดหมายเลข5ครับให้ศัตรูล้ม พอศัตรูล้มเสร็จปุ๊บกดหมายเลข4ทำ damage จากนั้นกดจับ กดหมายเลข3และหมายเลข8นะครับจะเป็นการ cancel skill การเตรียมท่าของหมายเลข8ครับ คร่าวๆประมาณนี้ไปดูกันใหม่ครับระยะทำการนะครับกดหมายเลข1เข้าสู่ระยะทำการกดหมายเลข2เข้าไปทำ damage กดหมายเลข5ให้ศัตรูล้มกดหมายเลข4ทำ damage กดหมายเลข7จับนะครับจากนั้นกดหมายเลข3และ8ทันทีมันจะ chain combo กัน คร่าวๆประมาณนี้ครับ ต่อมาครับเป็นการเล่น SA นานๆของอาชีพอาสเคียนะครับ เหมือนเดิมครับ1 2แล้วก็กดหมายเลข5และหลบและกดหมายเลข2และก็จับและกด skill damage เป็นหนึ่งใน combo ที่ SA นานมากๆใน 1-1 นะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าอาสเคีย 1-1 มันเก่งนะครับไม่ใช่ว่าไม่เก่งแค่ทุกคนยังไม่รู้วิธีเล่นของมันผมแนะนำว่า skill หมายเลข1เนี่ยต้องทิ้งระยะประมาณนี้เท่านั้นนะครับเพื่อทำ combo skill ต่างๆจำไว้ว่า skill นี้มันสามารถหลบ skill คู่ต่อสู้ได้ 1-1 อย่าไปกลัวล้มนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงมากดหมายเลข1ครับเข้าสู่ระยะทำการกดหมายเลข2กดหมายเลข5ถ้าศัตรูยังไม่ล้มหรืออะไรกดหลบ กดหมายเลข2อีกที เข้าไปจับ และทำ damage กดหมายเลข1กดหมายเลข2กดหมายเลข4หมายเลข5กดลงออกมากดหมายเลข2กดจับ ทำ damage ฝึกอันนี้ไว้แม่นๆเลยนะครับเพราะต่อไปจะเป็นการวน combo SA ที่นานที่สุดของอาชีพอาร์เคียครับ ต่อมาครับ combo ที่4นะครับเป็น combo สุด OP ที่วน SA 11 ได้โหดมากๆนะครับมันจะมีช่วงที่วน SA ไม่ได้คือช่วงที่ skill หมาป่ากับเสือคำรามเนี่ยมันจะต้องหวังผลให้ skill หมายเลข2เนี่ยติดช็อตเท่านั้นนะครับผมอธิบายตามรูปให้ดูแล้วนะทีนี้มันโหดยังไงมาดูกันครับการวน SA ของอาสเคียครับใน1-1นะจะเป็นแบบนี้กดหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข5หลบหมายเลข2กดจับ ทำ damage ทิ้งระยะออกมากดหมายเลข2กดหมายเลข4กดหลบกดหมายเลข2หมาป่า เสือคำรามหมายเลข3แล้วก็รอจับ หมายเลข4 โคตรขี้โกงครับ นี่หนึ่งใน combo ที่วน SA นานมากๆของอาชีพอาร์เคียนะครับ ไปฝึกกันดูและหนึ่งมันเก่งครับ แค่ทุกคนไม่รู้วิธีเล่นมันเฉยๆผมนำเสนอมากๆ combo นี้ครับ ต่อมาครับ combo ที่ 5 จะเป็น Mass PP ทั่วไปแล้วนะครับ อันเนี้ยเป็นสูตรสำเร็จเลยฝึกกันไว้ครับ combo นี้ เพราะว่ามันจะสามารถใช้ได้เรื่อยๆหลังจากนี้นะครับ คือมันจะวน combo นี้กับ วน combo ถัดไปที่ผมจะสอนคือ combo ที่ 6 นะครับ combo ที่ 5 นี้นะครับ มาดูการเล่นยังไงนะครับ กดหมายเลข1ครับ อย่าลืมนะครับ เป็น Mass PP แล้วกดค้างได้ 2 ครั้งจะเป็นแบบนี้ หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข8จับ เสือคำราม 3 4 แค่นี้ ง่ายๆไปฝึกกันดู จำไว้ว่าพอมาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันเก่งกว่า 1-1 เยอะมากนะครับลองทั่วไปอ่ะเป็นแบบนี้ครับมาดูกันใหม่กดหมายเลข1 2 ครั้งกดหมายเลข2กดหมายเลข8ทันทีกดจับ เสือคำรามกด3 cancel skill แล้วกดหมายเลข4ครับ แค่นี้นะครับ ต่อมาครับ combo ที่ 6 นะครับจะสามารถวน loop กับ combo ที่ 5 ที่สอนก่อนหน้านี้ได้นะครับจะเป็นการวน cooldown ของ skill ชุดก่อนหน้านี้ได้ทันที มาดูกันครับเป็นยังไงกดหมายเลข1 2 ครั้งกดหมายเลข4กดหมายเลข2กดเสือกด3และ4แค่นี้ เมื่อจะเห็นได้ว่าเฮ้ยพี่ไอ้ทำไมมันวนไป skill ก่อนหน้านี้ได้ถูกต้องครับ ไปฝึก combo ที่ 6 ให้ดีนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ1 4 2 6 3 แล้วก็ 4 จากนั้นเข้าสู่ combo ก่อนหน้านี้ครับ1 2 หมาป่า แล้วจับ เสือคำราม 3 แล้วกด 4 เฮ้ยพี่ไอ้มันวน skill ได้นี่หว่าใช่ครับวนแค่นี้เองไม่ต้องกดหลบอะไรด้วย ซึ่งบอกไว้ก่อนว่า skill หมายหนึ่งเราเล่นระยะนะครับ แนะนำว่าอย่าพุ่งเข้าหาศัตรูให้อยู่รอบๆศัตรูครับ เช่นประมาณนี้1นะครับแค่นี้ก็พอ เพราะอาร์สเคียมันเข้าหาศัตรูง่ายครับ มาดูการ combo ของ skill หมายเลข5ก่อนหน้านี้อีกทีนะครับหมายเลข5ครับเป็นแบบนี้ เข้าไปทำ damage หมาป่าจับ เสือคำรามหมายเลข3และหมายเลข4หนีออกมา จากนั้นเราจะเข้าสู่ combo หมายเลข6ต่อนะครับมันวนอยู่แค่นี้เองครับก็คือเข้าไปหมายเลข5หมายเลข2เสือคำราม3และทำ damage นะครับวนกลับไป skill 5ครับ แค่นี้หมาป่าและจับ เสือคำรามหมายเลข3และ4ตามมา skill combo หมายเลข6ครับ ปึ๊บ แค่นี้ นี่คือความโกงของอาสเคียนะครับ แต่เพื่อนๆนะครับขี้เกียจเล่น auto ไปครับ มันเก่งขึ้นทันที คุณแค่รอกดใช้ skill หมายเลข1นี้ออกมา หมายเลข5แล้วหมายเลขแล้วก็จับแบบนี้ แค่นี้ก็เล่นอาสเคียแบบมือโปรได้แล้วครับ